Cointech two U คือ AI ช่วย Trade Crypto Future อัตโนมัติที่ใช้งานง่ายและความเสี่ยงต่ำ Trade ในบัญชี Binance ของเราเอง ด้วยการเชื่อมต่อ Api Key และตั้งค่าเพียงครั้งเดียว ปล่อยให้ระบบทำงานอัตโนมัติ สามารถเปิดปิดระบบ ยกเลิกการใช้งาน และถอนเงินได้ตามปกติตลอดเวลา สมัครแอปฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่จะมี Profit Sharing ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกำไร ซึ่งเราต้องทำการเติมสำรอง ไว้ในระบบของ Cointech เริ่มต้นเพียง ยี่สิบ ดอลลาร์ ก็เริ่มรันระบบได้ทันที ส่วนนี้เรียกว่าค่า Gas การเริ่มต้นใช้งาน ผู้ใช้งานต้องมีบัญชี Binance หรือ okx และทำตามขั้นตอนนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนฟรีผ่าน Referral Link สอง ดาวน์โหลด APP Cointech สอง U ลงมือถือ สาม เชื่อมต่อ API เพื่อใช้งาน และปรับการตั้งค่าที่จำเป็นใน Binance สี่ เติมก๊าซขั้นต่ำเพื่อเริ่มเปิดระบบ ห้า เลือกเหรียญและตั้งค่าการใช้งาน AI หลักการทำงาน หนึ่ง เป็นการ Trade แบบ Hedging ไม่เดาทาง เปิดทั้งสองฝั่ง Long and Short เริ่มต้นในขนาด Position ที่เท่ากัน เพื่อเป็นการล็อกกำไรและขาดทุนไว้ก่อน สอง หลังจากนั้นเมื่อกราฟเลือกทาง จะมีการเปิดออเดอร์เพิ่ม และเก็บกำไรเป็นระยะเป็นระยะ ในส่วนตัดสินใจ เปิดออเดอร์เพิ่มและการ ที พี เอ ไอ จะตัดสินใจเอง